สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาอยู่ในเกม SCUM คืนที่ 4 นะคะ เราก็จะไปลุ้นว่าบ้านเราอยู่หรือเปล่า แล้วเมื่อวานเราก็มีความคืบหน้ามาก็คือว่ามี ที่ดูนะคะสำหรับศัตรูเข้ามานะคะ แต่ถ้าศัตรูมาจริงๆก็คง ยอมแพ้ ยิงยังยิงไม่ได้เลย จะเอาอะไรไปสู้กับเขา ปืนก็ไม่ค่อยมี ลุ้นไปด้วยกัน บ้านอยู่ครบ สมาชิกยังไม่มานะคะ เดี๋ยวรอไปดูข้างนอกก่อนดีกว่า รถอยู่ครบ โอเค เดี๋ยววันนี้เราก็จะไป เอ้า ไอ้นี่หายอ่ะ
อะไรหายเหรอ
เอามาแล้วเหรอ ไอ้ที่ใส่ไม้อันใหญ่อ่ะ
หายแล้วไงเราสร้างยังไม่เสร็จไม่ใช่
ใช่ แปนไอ้นั่นมันหายอ่ะ
ต้องรอเขาเข้าเปล่า
เอาเหรอ เกี่ยวเหรอ
ไม่รู้
แต่ไอ้ที่เขาสร้างอยู่อ่ะ
ใช่
เดี๋ยวรอก่อน
เฮ้ยเจอประตูทางเข้าบันไดเข้าทางนี้ก็ได้ เสียงอยู่ไหนวะ
นั่นไง อยู่ข้างหน้าไง
หมายถึงซอมบี้ระเบิด
นั่นไง อยู่ข้างหน้า นั่นไง
เสียงมันใกล้มากไอ้ส่งตัวนั้นไม่ใช่ซอมบี้ระเบิด
แต่เสียงวิวใกล้มาก
ไหนวะเดี๋ยวขึ้นไปดูที่สูงกัน อยู่ข้างล่างเหรอ อย่างเยอะ
ใครเป็นคนช่างพากย์เสียงนี้วะ
เนาะ
ยิงให้โดนดิ
ไม่โดนเลย
ว่าจะไอ้นี่มันได้ ระเบิดใคร
ซอมบี้ระเบิด ไม่มีอะไร
เสียงอะไรอะ
ขอเปิดไอ้นี่
เปิดเลย
แป๊บนึงนะขอเช็คดีๆก่อน
มันเจอละ มันมาละ ข้างหน้า
หมดแล้วตีเลย
เอ้า มันวับ
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
เลือดอาบอยู่
เอาลูกธนูก่อน
ทำไงต่อ
มันมีซอมบี้อยู่ข้างล่างอ่ะ
เรากระโดดลงไม่ได้ใช่ไหม
ได้
โอ้ยเสียวตก
มองไปที่บันไดอ่ะแล้วกด F เดี๋ยวมันจะลงมาเอง
แป๊บนึงนะ
มองไปที่บันไดแล้วกด F
รู้ใจเย็น โอ้โหเสียง
เหมือนเดิม
ไปเลยเหรอ
เก็บหาของก่อน มีคนเพิ่งฟาร์มไปอีกอะ
แปลว่าคนอยู่แถวนี้เยอะแน่เลย
ใช่
แป๊บนึงนะยังไม่ได้ถืออาวุธเลย
เขาวืดตีเลย
เดินติดข้างหลังอีก
แป๊บนึงนะ เสียงเหมือนไม่ปลอดภัย พันแผลให้เรียบร้อยเลย
พันยังไงอะ
มีเจ็บผ้าไหม
ไม่มีนี่พันแต่เลือดไหลอะ ตัดเสื้อไม่มีที่ตัดอะตัดให้หน่อยดิ
ใช่เลือดไหล นี่เลย นี่หมวก
ตัดให้หน่อย ไม่มีของมีคม
กำลังตัด frame rate มันตกใจเย็นๆ
แป๊บนึงสิ
ปิดก็ได้
ยังพันไม่เสร็จเลย ชอบใจร้อน
อยากรู้ว่าข้างนอกมีอะไร
เขาก็ตายไง อยากรู้ไง ไม่รอกันเลยอะ ไม่เอาแล้วตัวแท้งอะ
เราต้องแทง
ไม่เอาแล้ว เอาเก็บไปเฉย
เก็บอะไรเขายังไม่ได้เก็บเลย
ตัวอ๋อเขาเก็บ เปิดแล้วเหรอใจเย็นดิ
ยังมาเก็บของอยู่
ประตูบานนี้ซอมบี้เยอะเลย
จริงอะมีปืนปะ
ไม่มี
เอ๊ะ โอ้ยิงไม่โดนเลย
แป๊บหนึ่งนะ เวลาเปิดเราก็ปิดประตูด้วย เดี๋ยวซอมบี้มา
ไม่มีครับไม่มี เคลียร์ชั้นบนก่อนแล้วกัน
อือฮะ
อ่ะเขาเปิดประตูแล้วมันไม่เปิดอ่ะ
ตายยัง
รอดูอยู่ว่ามีซอมบี้ป่ะ ลุย แป๊บนึงกระสุนแจม
แป๊บหนึ่ง มีผ้าไหม
ทำไมโดนยิงเหรอ
โดน ขอผ้าด่วน
หาอยู่
พันให้ด้วย
โอเค มีเอาเสื้อตัวโปรดเขามาทำเลยนะเนี่ย
ขอบคุณมากๆ ขอบคุณอย่างยิ่ง
จริงเนี่ยเสียงเหมือนมีอะไรวิ่งสักอย่างไม่รู้ซอมบี้หรือคน ประตูข้างบนยังไม่ได้ปิด
เปิดแล้วนะ
เปิดเลย
โอ้โห
เรียบร้อยเคลียร์ อ๋ออันนี้คือข้างล่างที่เราจะมา
คือซ้ำแล้วเหรอ
ยังไม่ซ้ำเนี่ยซ้ายขวาฟาร์มได้เอาเลย
แป๊บนึง
แต่มันมีคนฟาร์มไปแล้ว ของเต็มเลยเนี่ย หมายถึงขวดน้ำมาเต็มเลย เดี๋ยวพอเปิดปุ๊บเราวิ่งออกหน้าประตูแล้วออกขวานะฉีกขวานะ
อืม
เคลียร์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 อ้อมขวาอ้อมขวา
เอาไปสิ
เพราะรถเราอยู่ขวาขวาเนี่ยแหละ
เฮ้ย ทางนี้ไม่ต้องเปิดประตูเอง
ลืมไปว่ามีคนนั่งมาด้วย เนี่ยไปวนรถกันทางนี้แม่งเข้าไปจอดที่แอบไม่ได้
เอาตะปูติดอีกแล้ว
ติดเลย
ไม่รู้เลย ไม่มีอะไรด้วย น่าจะเกยกันอะ แล้วที่ใส่
ติดอีกแล้ว
แล้วที่ใส่ไว้ล่ะ
ติดเก่งจริงเลย
อืม
มันติดสองอันเนี่ยนะ
อืม
งั้นโละทิ้งอ่ะไม่เป็นไรช่างมัน
ช่างมัน ช่างมันเก่ง
เออเขาไม่ได้ใส่
ช่างมันเก่ง
ไม่มีอ่ะไม่มีอุปกรณ์ซ่อมรถอ่ะ แต่ได้อย่างอื่นแทนแบตเตอรี่ แต่จะว่าไปไม่เจอซอมบี้อะเนาะ ก็นั่นแหละมันมีคนมาฟาร์มไปแล้วหรือเปล่า หรือไม่ก็มีคนอยู่แถวนี้ เพราะตอนแรกแต่ก่อนเขาเคยเจอคนมันมาฟาร์มแถวเนี้ยแล้วเขาโดนยิงตายเขาเข็ด เขาเอียนเลยแหละ
แล้วไม่ถึงยังฟาร์มอยู่
เขาต้องการหาสว่าน
เจอตะปูอ่ะแต่ไม่มีที่จะเก็บอ่ะ
ตอนนี้ตัวเก็บอะไรที่คิดว่าไม่ใช้บ้างอะ
หน้ากากทิ้งไว้เถอะนะ
ใช่หน้ากากทิ้งไปก็ได้ โอเคเดี๋ยวเขาจะวนออกแล้ว ได้กล่องเครื่องมือมา2อันชุดไอเนี่ยเครื่องมืออะ
โอเค
แล้วก็ ไอที่วัตถุดิบสร้างของหน้าบ้านตัวอันนึง
ดีดี
แล้วก็ชุดซ่อมยางรถยนต์
ไหนทางออกอ่ะ
วิ่งตามชื่อเข้ามา ตัวออกไม่ได้มันจะมีรูอยู่อะ
ได้ละ ได้ลำโพงมาตั้ง3 อัน
ดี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 เปิดให้ลั่นบ้านเลย
ฟาร์มตรงไหนอีกอะไม่รู้จะไปตรงไหนแล้ว
ใช่ใช่ นี่กระเป๋าอยู่ตรงธง ว่าแต่รถกูอยู่ไหนเนี่ย
รถอยู่ไหนอะ ไม่เจอรถอะ มีคนเอารถไปแล้วเปล่า
มองไม่เห็นก็ตัดกิ่งไม้อะ
เจอไหม ไม่เจอ
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
อ้าว
รถมันกิ้งมา
โอ้เวรกรรม
ประเดิมคนไปหนึ่งที ไป เปิดประตู
กล่องเครื่องมือ ไม้แล้วก็ไม้แล้วก็ไม้
ให้ทุกอย่างเต็มป้าบ
เอาตะปูมาใส่นี่ที
ใส่แล้วนี่
เนี่ย
เดี๋ยวไม้
เอาปืนไปเลย
เดี๋ยวเอาถังน้ำมันเก็บก่อน
อาหารไม่มีแล้วอ่ะ
ต้องย่างเหรอ
แกะต้องแกะ
ต้องอะไรนะ
ต้องแกะกระป๋อง
อ๋อถือมีดดิ Yeah
เอามาซ่อมของให้
แป๊บนึงนะ
วางรองเท้า
จะซ่อมเหรอเขาซ่อมไปหมดแล้ว
อ้าวเขาก็เปลี่ยนคู่เลยฮะ
เปลี่ยนได้เลย เดี๋ยวไว้ในนั้นเดี๋ยวไปซ่อมเอง
ดี
ลวดหนามอยู่ไหนวะ โอเคเคเบิลเหล็กตะปู
อ้าวนี่เสร็จหมดแล้วอ่ะ
อะไรอ่ะ
ไอ้ที่ต้องใส่อ่ะ
นิดนึง
อันนี้เหลือไม้นี่
ใช่
ไม้สี่
ต่อไปเราต้องฟาร์มเหล็กละเอาเหล็กเยอะๆแบบเยอะมากๆเหล็กแล้วก็เคเบิลแล้วก็ตะปู
อ้าว ที่เมื่อกี้ฟาร์มก็ไม่นี่
เมื่อกี้ใช้บางอย่างไง ขาดไม้8แผ่น
ต่อไปเอาแต่เล็กเหรอ
ใช่ต่อไปเอาเหล็กตะปูแล้วก็ไอ้ที่มันเป็นเส้นวงกลมสีฟ้าๆโอเค กิ่งไม้3
เลื่อยไม้ให้2ท่อนทีดิ เดี๋ยวไปเอา
อ่าฮะ
เลื่อยวางไว้ตรงไอ้นั่นอะ ไม้แก อยู่ข้างบนนี้หวังว่าคงไม่มีตัวอะไรมา
นั่นน่ะเด็
ชอบควบตึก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  เลื่อยให้ยัง
กำลังมาหยิบไม้
กินอะไรไปอะ ภาพมันซ้อนอะ
กินแอลกอฮอล์ไง
ใช่เหรอ กินไปตอนไหนวะ
ไม่รู้ดิ กูเมา
ใช่เหรอ อ้าวเลื่อยอีกดิเดี๋ยวเก็บเอง
มันทะลุเข้าไปในบ้านอันหนึ่งอะ อย่ามาขัดขวางความเป็นพ่อครัว
คุณอุตส่าห์จัดเรียง
อย่าพ่อครัวใหญ่สุด
เป็นไร
พ่อครัวใหญ่สุดไม่งั้นเดี๋ยวไม่มีอะไรแดกนะ ไปเอาหัวตัวบ้าอะไรมาใส่เนี่ย
ไม่มีอะสิ
เก็บหน้ากากให้ด้วย
หน้ากากไหน
อยู่ในตู้อ่ะ
ใส่มั่วมาก
เออไว้ในนั้นแหละ
โหหน้ากากอะไรแยะเลยเนี่ย
นั่นเด
วิรองเท้า รองเท้าสวยจังเลย ต้องคาบตู้กระเป๋าส่วนกระเป๋าเสื้อส่วนเสื้อ
ต้องขนาดนั้นใช่
จะได้ไม่ต้องจัดบ่อยๆ
เยอะไป
ไม่เยอะ เวลาเก็บของก็โยน ไม่ใช่ติ๊ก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  โยนที
ฮะ
โยนเรียงไว้ดิเวลาเก็บของอ่ะ
โอเคโอเค
ได้ไม่ต้องจัดอยู่เงี้ยโมโหแล้วอารมณ์เสียละ คนจัดก็จัดไปเหอะโยนก็ถึงโยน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  ไม่แหกตาดู ในกระเป๋าบางทีมีของลืมไว้อยู่ในนั้นด้วย
เอาเหรอลองหาดูดิ
โอ้ไม่เอาแล้วเหนื่อย
เขากำลังทำเมนูอะไรอย่างอื่นให้กินบ้างเนี่ย
ตอนนี้เหลืออะไร
ฮะ
ตอนนี้เหลืออะไร
เหลืออะไรคืออะไรที่ต้องทำใช่ไหมรู้ว่าค่ะ ไปหัวหอมกูไปไหนวะ
อยู่ในนั้นแหละ หาดีๆ
ไปหาเห็ดก่อน หาเห็ด ฉันต้องการเห็ด
ถ้ากินแล้วนอนจะเป็นไรไหม
ไม่เป็นไร ไม่ใช่มนุษย์ ไม่ใช่ของจริง
อ่ะ
มันไม่ได้สมจริงขนาดนั้นน่ะ กูหาเห็ดอยู่เนี่ย
เรียบร้อย วันนี้ก็พอแค่นี้ ไปตรวจดูบ้านก่อนว่าปิดประตูหมดยัง หน้าหลังปิดแล้ว แต่รถไม่ได้เอาแอบ ดูรถไม่เป็นนะว่าล็อกหรือยังอะ วันนี้ก็พอแค่นี้ ไว้วันพรุ่งนี้เรามาดูกันใหม่ว่าบ้านเราจะยังอยู่หรือเปล่า ถ้าไม่อยู่นี่เริ่มจากศูนย์ก็ค่อนข้างจะเสียใจ มากๆด้วย ไปแล้ว บ๊ายบาย